สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน อังคาร ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานและการเงิน ถ้าถามเรื่องงานไพ่พยายมบอกว่าวันนี้คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สำคัญครับ อาจจะเป็นการสรุปโปรเจกต์ที่ทำมานาน หรือต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากและซับซ้อน แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าการตัดสินใจของคุณจะเป็นไปอย่างยุติธรรม และถูกต้องเสมอถ้าคุณเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายวันนี้อาจจะเป็นวันที่ได้เคลียร์ใจกันและกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ครับ นอกจากนี้ไพ่ยังบอกว่าคุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และควรตรวจสอบเอกสารทางการเงินให้รอบคอบครับ สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ เตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นครับ อาจจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ถ้าคุณวางแผนการเงินไว้อย่างรอบคอบ ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่า ถ้าคุณมีเรื่องค้างคาเกี่ยวกับหนี้สินหรือการเงินวันนี้ อาจจะเป็นวันที่ได้สสางและจัดการให้เรียบร้อยครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พยายมสื่อถึงการสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ work หรือเจอแต่คนที่ไม่จริงใจวันนี้ อาจจะเป็นวันที่คุณจะตัดใจ และเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะดูน่ากลัวในตอนแรก แต่เชื่อเถอะว่ามันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ครับ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะก้าวไปอีกขั้น หรือเป็นการตัดสินใจที่จะเคลียร์ปัญหาที่คาราคาซังกันมานานครับ การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ต่อกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มั่นคง และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่อาจจะมาจากการตัดสินใจที่สำคัญครับ อย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมนะครับ ลองหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบนอกจากนี้ไพ่ยังเตือนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ บทสรุปโดยรวม วันที่ 10 กันยายน 2568 นี้จะเป็นวันของการตัดสินใจและเผชิญหน้ากับความจริงครับไพ่พยายมให้พลังงานที่แข็งแกร่งและเด็ดขาด ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่ากลัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาคุณไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร